สบายดีสบายดีเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องเบื่อจูโคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะสว่างใจกะเยินดีตอนหับเขาจูซ่องสาว่างใจแชนแนลอีกแล้วเพ่อนพี่น้องเลยพบพ่อกับสาว่างตอนนี้เนาะก็อยู่เพื่อนน้องสมหวังเนาะนี่ข่าววานุ่มไทยมาล่นน้ำเพิรนเนาะกับพวกพวเพิ่น,นมาอีกอย่างเนาะมาสูคอเพิ่นบอหรือว่ามาจังใดเนาะหรือว่ามาดินเป็นพีเป็นน้องเนี๋ยสาว่างสิภาพพ่อแม่พี่น้องเนาะเขาไปดินน้ำเพิรนกัน คุณป้ามาเบ่งทะเบียนรถเพิ่นก่อนอืม09เนาะหนุ่มรอยเอ็ดตอนนี้ฮะครับคุณน้องพ่อพมีสบายดีมาภาพมีนะโดยสบายดีสาวลำพงนปะ่ะครับไปดินน้ำเพิ่นเนะโดย สบายดีเด้อโดยสบวยสบายตกคนเลยเนาะด้วพ่อคุอบคเลยด้วยมออตาเลยดยก่อนอื่นจะขออนุญาตถามสื่อเสียงเหีงน้ำด้วยเนเมนะโดยไอ้สืสอ trips, on ่อจังไดเนาะสื่อผมเนาะดวยสื่อนิคมครับไอนิคมเนาะ Uhm. อันมา bom, เมื่อเช้าีนบอกไอหรือว <GAN> ่ามาแต่ว <Hebrew> ่านนี่อ่าอ่าางด้นน้ำมาเมื่อเช้าโอ้ดยโดอุสมบงยิเงเป็นเป็นดีใจบ่ดีใจไออนดีงามเนาะดีใจด้วดมาเยไอมาคนเดียวบอกเนียนะ ขวัญเดินทางมาคนเดียวเลยสายเดียวเนาะสาวล้พูนไปฮับโบอยู่นอกหมรู้ว่าจังเลยโบตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลยไอ้เลยท่าถามอยู่ว่าไอ้ต้องเจอวงเวียนไดโนเสาร์ใช่ไหมโดยแน่นเพราะดีก็ต่ำตามวงเวียนปุ๊บเับกับเกี่ยวกันใสายกี่ยวกันที่เล่าหนวกได้เลยเพราะไอ้เขาออกจากด้านต่อมาประมาณสักสามกิโลกว่าก่าถึงจะถึงไอ้ วงเวีนในนางสาก็ออกขวามาตามวิธีขันรถทางสวัล้วเฮาเนาะโดยนเราขอขวากวางอย่างเดียวเลยแบบตรงนี้ยถึงวงเวีนในนสาวกับานีเดียวกับป๊บไปเลยนะโดยจะนสื่อที่ผู้ใดก็ได้ถ้าอยากมาหาชาวสมวังอีกเนาะผลิตน้ำพนละกันเนาะใหญ่ใช้เวลาเดินทางอเดินบประมาณจกชั่วโมงากไดี จากบนที่อายูขออนุญาโตอายอายูจังหวัดใดนู้ยตรงไปเอาเพอะตึงเขาสนามบินเลยยืดเสาสนามบินเลยเลยจะคือเดินทางเดินทางมามือใดหันไอมาหมู่บ้านเดินทางมาหมู่บ้านนี่มามู่านมานอนที่หมื่านอ่ะมือนี้มือนี้กันเลื้อยฝามักโอ้ผักดวนฟังหมู่ด้านหรอ ถ้าเราพักอยู่หมู่ดหารมาบ้านเฮากะสุดโบดลปันใดนาะพี่เนาะโดยจะบอกคนเดินทางมาเพื่อหอนหมุกด่ารใ่ในล่าดมองไปกัใส่วนลาแค่อไอันนี้้ังมาหลินโบอ้ายบ้าพี่มาเพื่อนฉุนใส่มาเพิ่นสิวมาชุบโูมสาวบอ โอ้เป็นกระตรงมาจากฝั่งไทยเลยเนาะพี่น้องครับรถในเลว้ยวจดอกะว่ายมันใก่ไหมเลยจากวีร้วผมบอกคุณใส่น้ำมันหามาน้ำไม่ดีบอกคุณว่าถึงนี้หาดไวบ่ายโดยโดยคิดว่าชีหดพันโฉมพันเนาะสาวลำน้ำมันมาพันี่เดินทางมาหวางมุกอาหา่ใช้เวลาจากชั่วโมงสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งผมว่ามันหลงเหียบหลงยินว่าจเอาขามด้านี่ยมันด้โด เพิ่นก็มาเย่มายามทางครอบครัวสาวสมวังได้โอ้ลมก็เพิ่นนี่โดนเติบบ่อยก็เพิ่นมาถึงนี่ระความกันนี่แหละโอ้คือบริเคยแบบบริเสร็จกันผ่านนาบอบ่นะบวีต้เยนแะ้วกบเคยเห็นพรอบัเพิอยากไปเที่ยวบ้านพ่อบ้านแม่เด้อโดยนันกเมื่อเคยนเมนกอโอ้เพิ่นมินเวลาเพิ่นโพดหูปลงนั็นบ่มินเวลาเพิ่นโพดหูปลงโพทเออโพดทูบคือท้าไปจตามทาองสา Exactly. ืันนี้เปนกมาเบิ่งตัวจริงเป็นยังไงสาสมหวังเป็นเเดียบช้าทีหวังเร้อ uh uh ่มาเห็นตัวจริงเจ่ารนบอกบอยสาสมหวังรวงตัวจริงกำลังฮุในตัวได้งามกากันจนได้ถนเปิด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 เอบน้โอเธองามทางเนือากทงตัวจริงเงินบอ

เป็นดาเทียนท่องเราไปเทียปดาบุญคือบังอื่นเทนอคือบังอื่นเทคือไปพ่อเพิ่นโอ้เพิ่นคิดว่าไปพ่ออยู่คนแก่จึงได้ชาสมหังเพิ่นพิมาฮานี่ก็มูซึบแบบแบบแล้วผลเย็มจนแขยวแห้งหมนเลย ว e uh, ่าสมาเจอข้าวซอยแห้งใจอ่าถูนนี้ข้าสุกแล้วบ่ค่ะสุกแล้วแต่ยังบ่อันนั้นตังบ่ปานใดนะอยากกันด้ล่ะบ่เาบ่ได้เกี่ยวยอกยกกเกี่ยว่เกี่ยวเป็นอยู่บ่เนาะให้เดี๋ยวคนนแม่อยากเห็นหนุ่มไทยเกี่ยวข้าวให้ผู้แบบอันเฮ็ดๆได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ือแบบอันเาห้เานาบักคือบ้านเฮานก็เฮ็ดเนเด้อปกติอยู่แล้วมันาดโดย ตทานนี่เป็นดูจชนการโดนี่บ้านก็นะนีายยางลายแนโดยนี่ผมกับเบือการสีกัาผมมีลงสีมีทุกอย่างหมดเลยโดยสีมีไผมีระเกีียวหมดเลยรถไผมเออแตว่าผมเบือนะเดี่ยวผมไปเห็นงานยางอยผมเป็นสางแปงลดนเป็นเป็งแป้งหเนาะอย่างบมมีเต่สีพัรยาเบาไอ มีกบเบิ้ลอะโอ้กําลังหาอยู่ตาขาดเนี่ยขนาดเทนอวบอพอมีคือแบบยังไม่เคยได้จเขือบออ่านเลยว่างไรยมีเคยมีโอ้เคยมีกบครัวฟันเลยแต่ว่าปัจจุบันนี้คือโสด้วยดตัวไปยังยุ่งกล่องวัตถดาได้ได้แด้ได้ได้ดไดไ้ แล้วของแฉะสุงเลยยังบริทางกูซื้อของไอยเลยเนาะคือแบบคนเดินทางมาหอนกันเลยโดยระวังตุ๊กไปอ่ะเนาะยัดเข้าไปตุ๊กบิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนาะบักพามีแล้วเออเออตุกคนหมักเขาแบบนี้เขาแบบบ้านๆนะหลุดมาไายแบบกันเองหลุดเลยแน่นกันเองเลยโดยคืออันผี่มาหอดพี่อันมาหอดเทียนหอดซานของน้องเพคนนะโดยตอนนี้มีคองพวกซื้อจังไดไอ้ ท้องของเขาซื้อของพี่เพิ่นเนาะเลยยีดความสุขอบุอยู่ยเลยแล้วก็ดีใจที่เป็นเบิ่งเนะโดยะมาหาเพิ่นก็คือพปมหน้าพปมตาเนาะโดยโดยโดยบุญเด้อโดยเพิ่นจะเพิ่อเจอเพื่นเจอกันมื้อแรกนี่แหละโดยเพิ่นก็เคยเต็มแน่นในซ่องอันซาวอันสมหวังเนาะคือบพื่ได้เคยแซดกันมาก่อนแม่นบ่บ่ ต่่เขามีเวลามาบังโดยโดยอกเลเ่หาพ่อแทนอ๋อด้เล่นว่าเพิ่นลมทางนเมเป็นเรียกซีของอันพ่อบอกหรืว่าโอ้มันคนกตัวเลยเหมือนถุกคนตะกมาานดิเออนั่นลากๆได้กับชิเม่น้องชมวังนะ่ ติดาให่ายกวายกไทานเบิ้งไม่กกันไหนกันธรรมดาตนไปเนาะแต่พวก่คุ้ตเด่นใดๆนั่นสิเนาะอันใดมันดีมากเบงไปวะอันใดมันดีกาไปนาะก็จะเป็นของมัิชมงวนต่างๆ สงหวังไปเห็ดกินก่อนเนา่อยเนาะคนใดอย่างน้องชูชูนุ่มไทยกินเนาะเลยเป็นกามาโอร่มกับพออันสาวชมวังเนาะพี่น้องจังไดอันทางพั่งจะชมวังมีเอฟซีเพิ่นมาเยี่ยมมายามขอมูลซื้อเป็นอะไรก็ดีใจให้เลยด้วยแต่ยินดียินดีตอนทับเพิ่นเนี่ยเพิ่นมาเยี่ยมมายามเขากะ เอาันนะรวยได้ยินแบบโผล่องสงหวังนี่เป็นรับสายอยู่ทางบ่อบ่ดีมันยาวไปหนอผมกลัถมากผมเห็นมันหลุมมากมันผมเหนื่อยก็ดีผมเล็บเดือกพอกันเป้เลยโอ้เดือกเดอขนาดเล่นคนเลยบ่ผมเห็นคนนี่นี่ใชช่องเท่ากันตาหนึ่งเลนไดนเนี่ยน้อ่คนเคยออกช่องอยู่เนาะจับมันสักนที่เื่นคนได้ โอ้ถือว่าพี่เพิ่นเก่งได้เนาะเดินทางมาคนเดียวคนเดียวพีโอ้คนก็เก่งคนสีมาผู้เดียวได้บ้ใจกระโหน่อยอะไสว่างเลยด้วยคนแบพิ่นได้เนาะสูเขกินเนาะโดยทั้งแม่สาวสมหวังเพิ่นกะต้มไก่ทีเชอนกินไก่ย่งไฟปไปใช่แล้วเบอร์นี้ต้มไก่ตอนขับไอซีโนพี่น้องไงเอาพี โดยคืออันพี่อันมานน่ตั้งใจมหาน้องสวังอ่อยังเดียวโบหรือว่าไปหลิงไปเที่ยวน้ำลายอนเนาะไปเที่ยวลายโบน้ำโบหรือว่าจังไดกับตั้งใจมหาพอหาแม่หาหนองเพื่อนหาลกเจ้าทุกคนโดยคือมาเยี่ยมมายามตั้งใจมาเยี่ยมมายามเนาะหลายๆคนทุกคนนี่ยน้ำตาลนี่ยโดยโดยคือหลังจากที่ว่ามาเยี่ยมยามแล้วมีเพนอยากไปอ่เที่ยวนาดโบนะอันนี นึ่งไอ้คิดอยู่แล้วแต่ว่าไอ้พู้จะไปนั้นสะดวกขึ้นกว่าก่อนจ้ะเลยหมายถึงทางเราบอหรือว่าท่านไปคุยกันนะว่าเราจะพากไปเที่ยวที่ไหนโดยโดยก็หมายจากทีมาหาน้องขุนกรณ์เนาะโดยมาเยี่ยมมายามกอนท่านว่าสถานที่ท่องเที่ยวอายุไซมี่เน่สวยแนะ่ยน้ำผีพื้นโดยพามีไปไซดีมันทลาดเ่ เป็นสถานอิหังเนาะหรือว่าสถานโพลคันวาบอนสถานที่ท่องเที่ยวนะมันจะหลายอยู่แต่ว่ามันจะเป็นของเฉดอื่นทีสมหวังแน่โดยแน่สมหวังวังจะไปเที่ยวบอตีไปโลคัดเดียวป็นพวกมดพอดีนั่นระยะสายกว่าร้อยกิโลเมตรเนาะผมว่ามันไปสติล่ะทางพี่ก็ไปกินต้มหอยอยู่ซุยเนาะทางพี่เนาะถ้าลงทางเมืองจำพรเมืองจำพรเฮาโดยเม้น เราตาเกี่ยวมือหนึ่งเองโดยคือผีอันมาจากมือตั้งใจว่าสิมาจากวันก okay. um, ็เ่ราเดี๋ยวมาหลายมือดอกงบไปหน่อยโอ้น่าจำกัดโดยตรงเลยโดยประมาณประมาณจากมือผีสองสามสองคืนสองสามสองสองคืนอสามมือสองคืนเขาบอกว่าจะกลับไปเปิดร้านเปิดเห็นงานอยู่ไอ้บ้านเดือยวันจันทร์ประมาณนั้นฮะประมาณวันจันทร์่ไหนก็หมาเนี่ยคำนวณใส่ วันนี้วันศุกร์โดยเมนวันศุกร์เออธรรมดาเดาคิดว่าจะมาถึงวันเสาร์อาทิตย์เราก็ขึ้นวันกอาทิตย์ถึงโดยถึงนึ่งวัน,นจันทร์จะเปิดง,งานบระมาณไหนดูถ้ามันมเสียงานนะดูประมาณสามโมงเลยเนาะดูเมื่อเ้านี้พี่อันถามมาด่านเล่าหนิประมาณจักโมงหันทีถึงดา่านเล่าน่าจะประมาณสองโมงขึ้น แบบคือเฮามาเอาหลส่วนตัวมาหนิแบบง่ายโี่เอ c มันเกิดผเยอมากเลยง่ายง่ายลง่ายบค่หรือว่าจังไงคนตาคนึ่ต่อพาสปอเนะหรือว่าตัวเท่าอะไรต่างๆร้อยนึงขาเท่าคนร้อยนึงโดยขาเขาหนึ่งรอยบาทเนะโดยของมันรถมันสองรห้าบาทอพัสปองร้อยสลดสองร้อยห้าสิบบาทเกตั้งๆที่ามาดโดย คากลับปต่ออีกที่หนึ่งเหมือนกันเลยวันนี้เราเดินทางมานี่ต้องรอถ่านแบบจำเอกสารกรยังหนิโดนบ่ใช้เวลาโดนบ่ถ้าจำจริงๆก็เลยบม่ถึงหน้าที่นะอ๋อโดยแสดงว่าสะดวกสบายเนาด้วยนะด้ว่คนก็จะเดินเข้าไปจำเพื่อเกษียณโดยันขณะอารมณ์เต็มตัวมากะสบายด้พี่น้องพี่น้องเพิ่งก็มาเยี่ยมมายาม พี่น้องเลยตรงมาเลยเนาะส่วนตเลยพี่น้องเลยถ้าตะอดเรากัเวขนซงขนงเขาทำพี่เจ็ดสิบห้าบาทเด้อเอเด้เด้อาดอเอเ้อเด้อเด้อเด้อเข้อ่ด้อเาอเดอเด้อเด้อเอเด้อเข้อเด้อเด้เด้อเดอเด้อเด้อเอเด้อเด้อด้อเด้เด้อเเเอเส้เด้ออด้เ้อเเา แต่ใช้เวลาประมาณหานาทีเห็นไหมพี่บ้างเดินลดบริสติดบ่พี่ฟังเราบรรยากาศฟังเราเป็นไงได้ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์นหน่งยครับเราไปตัวไปทิ้งเพราะนี่มูชินถิ่นทางบ่อ่าคือพี่นี่เคยมาฟังมุกอันเคยมาฟังงานสวรรด์นาเขตบ่อยบ่หรือว่าบ่เคยมาเลยอ่ ตั้งแต่เขาวันศานี่ยมีครั้งที่สามสามเดือนมาหนึ่ครั้งที่สามเป็นกระเบื้องมาเดือเยอะเนาะครั้งเดียวแล้วครับบางปีตีเลยแต่คือแบบว่าอันอ่าหมักมาเที่ยวเล่าอยู่เนี่ยบอกว่าที่วัดจังไรเลี้ยงจางกลับไปโดแต่โดนไสหลวงพ่อบางวังเลี้ยงละเข่าไปหมดโดยเดียวโอ้สายเดียวเลยได้พี่น้องเลยมันเหนือลงใต้เนาะมันใช้รถส่วนตัวมันนั่นเนาะใช้รถส่วนตัวรถส่วนพักอว ข้ากินนทำลาต่างๆได้นะแต่ละรั้นนก็ม่เลนม่เลนเลียนยึดแถวแค้งคองที่เขาไปกันเลนกไปมัเวเมืองเล่าเปไกขนาดไหนเนาะโดยพี่คนเลนเาพี่คือสาเล่านี่ได้พี่เาเเฮนเฮ้ยเ้ยเา้เเ้เ้ย้เเยเย้้นหมด ไอ้บมเมนตข่าวเมืองตาลิวิลิวตาตามบ่เนาะเออไอ้ในโทรศัพท์มันเปล่ยนจจได้ไอ้คือป่าครับป่าคือป่าบ่คตัวใหญ่โอ้ย่เห็นตัวจริงผู้ชาวลำโพนนี่ชัตัวจริงคนนี้เนบ่ถามไปนั้งบ่ยัากูหตัว มีหยอกๆเนาะบริตัดจิกนีเลยกี่ขัานตัดอ๋อเด็กทฤษาสว่างเด้อเนาะเปิพี่น้องก็ได้ยข้าวกระสือโกลบควนไอเปินแล้วเนาะตสลัมพรเนาะไอ้ไอ้เปิดโอโลมกรเลยเปิดให้กมารพอดพี่น้องเลยพื้นหนังผักพรไวชันชาเนาะโดยจะหน่อยกันฮะกินข้าวกินน้ำก่อนแมนๆมนเลยสาวลามมีแต่คนงามๆเปิดมาพี่น้องเลยเนาะไม่เห็นตัวจริงสาวสมวังนี่ตื่นเต้นบอกสมวัติ พี่น้องเลยพ่อชาสุมบางกับบุปากบุตรีพี่น้องเป็นกระต้นเต้นทุกจังเลยโดยอาจจะได้บุหรุกวนหรืออะไรเด้อเนาะขอให้ดูดีมีแหงเดินทางกลับบ้านกะตลอดปลอดภัยเนาะโดยน้อพี่น้องเลยพ่อกันอยู่คลิปหนาได้พี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยพี่น้องเป็นสบายดีสบายดีพี่น้องสว่างกับจิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้าสว่างว่าผิดพลาดประการใดกะ อขอโทษขอภัยน้ำพม่พี่น้องเ,เน้อาสำหรับคลิปนี้กะขอกล่าวคำว่าสบายดีได้สวัสดีเดอ้อ